สวัสดีครับนำท่านผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับชมเกมระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับทีมอันดับ 8 เปิดบ้านเจอกับสมุทรปราการทีมอันดับ 12 นะครับ
สถานการณ์บนตารางคะแนนครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่ในอันดับที่8นะครับมี17คะแนนพวกเขาเนี่ยตามหลังทีมอันดับที่4เนี่ยนะครับถึง9คะแนนครับแต่ว่าเตะน้อยกว่า1นัดนะฮะมาดูผู้เล่น11คนแรกกันก่อนนะครับบุรีรัมย์วันนี้เล่นในระบบ 3-5-2 ครับขณะที่สมุทรปราการเล่นในระบบ 4-4-2 ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถ้าอยากจะลุ้นไป AFC Champions League วันนี้ต้อง3คะแนนเท่านั้นครับ
เริ่มแล้วครับเป็นสมุทรปราการทีมเยือนเริ่มเกมก่อนนะครับจะบุกจากขวาไปซ้าย เริ่มมานี่ก็วางยาวมาเลยครับ จากกริดเปิดมาตรงกลางแล้วมันสูงไปหน่อยยังได้อยู่สมุทรปราการครับแต่เดลี่ขอยิงด้วยขวาลูกนี้เข้ามือของศิวรักษ์ตำแหน่งการยืนยังดีอยู่ครับ
จักรีดจิ้มแล้ววิ่งเลยครับเลโตเคลิตนี่ยอมที่จะเสียฟาวล์นะครับแต่ว่าเอาไม่อยู่แล้วก็เปิดไปเนี่ยบอลมันสูงไปนะครับต้องชมธีรพลที่คืนกลับมาแล้วฮาร์ดี้ยิงเลยแต่ว่ามันไปตรงตัวศิวรักษ์ครับ ธีรพงษ์เนี่ยแปะคืนกลับมาแล้วทาเดลี่วิ่งเข้ายิงก็ไม่แรงพอแล้วครับทำอะไรศิวรักษ์ไม่ได้ลูกแบบนี้ครับ
อิเกโซ เปลี่ยนออกด้านกว้างบ้างจะให้นฤบดินทร์ได้ด้วยครับนฤบดินทร์เปิดมาลูกนี้โอ้ปัดออกมาแล้ว กลับตัวอยู่เชปวิชยิงด้วยขวาลูกนี้ยังมีตัวดักไว้จักรพันธ์ครับโอกาสแรกของบุรีรัมย์ผู้ตัดสินเป่าไปแล้วด้วย
ยังเฉียดไปเฉียดมานะครับบอลวางข้ามมาที่นฤบดินทร์ครับแล้วลูกเก่งของนฤบดินทร์เลยครับแบบนี้หักเข้าไปนะครับ ปฏิวัติปัดมาเข้าเชปวิชแต่ว่าจังหวะยิงเนี่ยมันเบาไปแล้วครับไปยิงติดจักรพันธ์ครับแล้วผู้ตัดสินจับแฮนด์บอลครับ ซัดนี่ไปติดจักรพันธ์นะครับ และเคลียร์จากจังหวะเคลียร์ลูกนี้ครับบอลไปโดนแขนสุภโชคก็เป็นแฮนด์บอล
เจริญศักดิ์เจอกับอภิวัตรเจริญศักดิ์เล่นไกลๆมาทาเดลี่ซัดด้วยดีโอ้โหเฉียวเสาแรกนะครับ จังหวะสวนนี่ก็อันตรายเหมือนกัน
จังหวะจากด้านขวานะครับเจริญศักดิ์ครับ พาบอลจี้เข้ามาสับหลอกอภิวัตรแล้วเขี่ยให้ทาเดลี่เดี๋ยวไม่จับเลยนะครับเลือกที่จะยิงเลยครับศิวรักษ์เนี่ยโดนแนวรับของตัวเองเนี่ยบังอยู่ด้วยครับแต่ว่าโชคดีที่บอลเนี่ยมันไม่ตรงกรอบ
เอาละครับได้เปรียบด้วยทางสมุทรปราการเจริญศักดิ์ เปิดโอ้ยยิงเลยเข้าไปเลยครับโอ้ หน้าประตูไม่มีใครครับเจริญศักดิ์นี่เรียกว่าเซนบอลสุดยอดเลยนะครับ
ดูครับจังหวะของปฏิวัติเปิดมานะครับเปิดมาทาเดลี่พักก่อนแล้วธีรพลให้ไปครับถึงเจริญศักดิ์นี่ก็ควบเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วครับเงยหน้ามองก่อนแล้วซัดเสาแรกเลยครับ บอลมันเหมือนติดไซด์ด้วยครับ
ครับ
แล้วก็มุดเสาแรกเลยครับโอ้ยิงได้ดีมากครับเจริญศักดิ์วงกร
คือสมุทรปราการเตรียมตัวมานี่ไม่ได้รับทั้งหมดนะครับนี่ครับรอฉกแล้วด้านขวานี่เจริญศักดิ์เล่นดีมากวันนี้จักรพันธ์ให้ลอดขามาเกี่ยวได้ครับเชฟวิทแล้วยิงลูกนี้จะยิงเร็วมีจักรพันธ์นะครับมาเรียกว่าขวางไว้ทำให้เล่นไม่ถนัด
จังหวะของจักรพันธ์แก้วพรหมนะครับให้ไปเชฟวิทแต่งหนึ่งทีแล้วจะซัดติดเซฟของจักรพันธ์ครับพุ่งสไลด์ขวางไว้ยอดเยี่ยมเลยครับจักรพันธ์ไพรสุวรรณครับช่วยให้สมุทรปราการยังไม่โดนตีเสมอนะครับ
ลูกนี้หมุนมาได้ครับสุภโชคสวยด้านขวามีนฤบดินทร์ให้มาดีด้วยนฤบดินทร์เปิดไปหน้าประตูลูกนี้สกัดแล้วโอ้โหมันเฉียวครับ โอ้โหลูกนี้
นะครับบอลให้ของนฤบดินทร์ดูครับผ่านมาน้ำหนักแล้วโอ้โหเป็นจังหวะที่สกัด ไปสกัดเนี่ยครับไปเตะโดนเชโปวิดออกครับไม่ได้ยิงนะครับเชโปวิดไม่ถึงครับ
จักรพันธ์มองไปในเขตโทษแล้วจะมงเปลี่ยนทางตรงนี้หยอดเข้าไปเลยครับโอ้โหลูกนี้ทำได้อีกแล้วนะครับเชโปวิชก่อนหน้านี้เจอกับระยองก็มงแบบนี้เลยครับมงแบบหันหลังให้ประตูและให้บอลมันหยอด
โอ้ สุพนันเนี่ยเข้าไปประกบแต่ว่าพอให้มา มองก่อนครับแล้วเปิดต่อเข้าไปแล้วสะบัดหัวโขกบอลมันย้อยเสียบใต้คานไปสวยงามครับปฏิวัติได้แค่มองเลยครับจักรพันธ์แก้วพรหมนะครับเป็นคนได้แอสซิสต์ลูกนี้แล้วโหม่งนี่น้ำหนักมันโอ้โหพอเหมาะพอเจาะจริงๆครับ คือแรงไปหรือว่าเบาไปก็ไม่ได้แต่ว่ามันพอดีตรงนั้นครับผ่านมือปฏิวัติแล้วเข้าไปเลยครับ
คือแม้ว่าจะหันหลังให้ประตูนะครับแต่ว่าเซนส์ในการหม่งนี่สุดยอดมากเอาละครับ 1-1 ครับมาได้ประตูในช่วงท้ายครึ่งแรกซ้ายมีเชียโปวิช ผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกนะครับ45 นาทีแรกยังเท่ากันอยู่เสมอกัน 1-1 เอาละครับเริ่มในช่วงครึ่งหลังนะครับบุรีรัมย์นี่พยายามกดดันอย่างหนัก สมุทรปราการยังบังกันได้อยู่เอาแล้วครับมีโอกาสจะได้ยิงเข้าซ้ายเกี่ยวพยายามออกซ้ายมาอีเกสโซซัดลูกนี้เฉียวหน้าประตูไป
บอลของสุภโชคครับดึงจะม้วนไปไม่ได้แล้วถวายพานมาให้กับเอ็งเกโซกดด้วยซ้ายลูกนี้ เล่นเสาไกลนะครับ ไม่เข้ากรอบครับลูกยิงของเควินเอ็งเกโซ
ตรงกลางมีสุภโชค จะเลือกใครครับจักรพันธ์ให้มาสุภโชคคนเดียวโอ้แปลูกนี้ปฏิวัติโอ้โหไม่ได้ประตูครับบุรีรัมย์โอ้โหเห็นบอลมานึกว่าใส่สกอร์แล้วแต่ว่ายิงโดนบอลไม่ดีทางสุภโชคเองเนี่ยครับจังหวะนี้บอลมันจะยิงด้วยซ้ายแล้วมันเด้งมาโดนขาขวา
คือโอกาสมีเลยเยอะเลยแหละครับ
เงยหน้ามีเจริญศักดิ์ขออยู่ จะลองใส่เองนะครับลูกนี้โอ้โหเข้าไปเลยครับโอ้โห ยิงไกลมากนะครับโอ้โหเจริญศักดิ์ดูครับ ศิวรักษ์วันนี้เจอลูกสองนี่บอลเสียบโคนเสาเข้าไปเลย
ดูครับ หาจังหวะเลี้ยงตัดเข้ามาไม่มีใครเข้าครับผู้เล่นของบุรีรัมย์ถอยหมดเลยกดลูกนี้ศิวรักษ์โดนลูกนี้จักริดกดที่บอลมันหมุนครับดูครับบอลมันหมุนแล้วมันเสียบโคนเสาเข้าไปเลยครับโอ้ลูกนี้ยิงสวยงามมากครับจักริดลาภตระกูลสมุทรปราการขึ้นนำอีกครั้ง 2-1
โอ้โหยิงเด็ดขาดมากนะครับคือมันไกลจริงๆครับตัดเข้าในมาเรื่อยๆแล้วกดเลย
บอลที่จักรพันธ์นะครับเชโปวิดเบิ้ลมาให้สัสลักษ์เข้าซ้ายข้างขนาดแล้วยิงลูกนี้พยายามจะเล่นให้มันเสียบมุมแหละครับแต่ว่าหักไปครับหักมากไปครับบอลไม่ตรงกรอบครับ
เลาะมาด้านขวาอยู่แล้วครับมีพื้นที่ ตรงกลางมีเชโปวิชรออยู่จี้เข้ามาแล้วจะถึงให้ลูกนี้นี่ครับย้อนหลังไปสกัดออกมาสลักยิงลูกนี้เตะทิ้งไปได้โอ้โห
โอ้บอลของจักรพันธ์แก้วพรหมเนี่ยเลี้ยงมาเนี่ยจะเลี้ยงถึงประตูเลยแหละครับแต่ว่าจังหวะให้เนี่ยติดปลายมือของปฏิวัติครับ คือจะให้ไม่ได้หรือไม่ให้นะครับจักรพันธ์
ทาเดลี่แย่งมาครับอีเกโซตัดตรงนี้ก็ยาวไปอีก เอาเป็นทาเดลี่ที่ได้แล้วยิงลูกนี้โอ้โหดูครับยิงเป็นเข้าวันนี้สมุทรปราการ ยิงแต่ละลูกศิวรักษ์บอกว่าทำไมมีแต่ลูกยากๆทั้งนั้นเลยนะครับเสียบขวาทีซ้ายทีแต่ละลูกนี่เป็นมุมดิกเลย
นี่ครับจังหวะเคลียร์ของศศลักษณ์นะครับ ทาเดลี่จับได้แล้วก็ให้มาเนี่ยบอลไม่ดีแต่ว่าบอลเนี่ยมันมาเข้าทางทาเดลี่อีกครั้งครับแล้วมองแล้วซัดเลยลูกนี้โอ้โหบอลมันหนีมือศิวรักษ์เทศสูงเนินครับจังหวะปั๊มกับอีเกโซนะครับรัตนากรเอาไม่อยู่แล้วยิงเลยลูกนี้บอลมันพุ่งเสียบเลยครับเข้าหน้าต่างในเลยครับ ศิวรักษ์พุ่งไปแล้วบินไปแล้วแต่ว่าไม่ถึงครับ
คือสมุทรปราการตอนนี้รับ 100% นะครับคือไม่รอโต้แล้วเพราะว่านำอยู่2ลูกลองส่องไกลลูกนี้โอ้โหปัดออกไม่ได้แล้วบอลออกไหมออกครับปฏิวัติ
ครับ เจาะไม่ได้ก็ลองยิงเลยแล้วนี้ยิงดีมากครับแต่ว่าบอลเนี่ยมันไม่ออกซ้ายขวานะครับมันไปตรงปฏิวัตินะครับอาจจะมีติดไซส์นิดหน่อยแต่ว่าปฏิวัติเอาอยู่ครับลูกนี้
เปิดกลับมาครับแล้วดีดลูกนี้แล้วโอ้โหดูครับพยายามจะฟ้องผู้ตัดสินนะครับ จะเอาแฮนด์บอล
ดูครับโดนอะไรยังไง โดนบริเวณไหล่ครับก็ไม่น่ามีอะไรครับลูกนี้ คือ VAR ก็ย้ำว่า VAR เนี่ยระบบขัดข้องไม่สามารถใช้งานได้นะครับยกเลิกไปแล้วครับ
ครับ เชโปวิชศศลักษณ์มีทำทางเชโปวิชให้มาศศลักษณ์ครับศศลักษณ์กลับมาเข้าขวายิงจะยัดเสาแรกก็เบียดเสาแรกออกไปอีก
โอ้วันนี้นี่บุรีรัมย์นี่มันไม่เป็นใจเลยครับลูกนี้ ยิงไม่เข้ากรอบอีกครับ เจอกับนพพลพลคำนะครับม้วนมาได้แล้วยิงขวาลูกนี้บอลมันบดๆแหละครับ
นฤบดินทร์ มองแล้วครับมองแล้วเปิดลูกนี้มาศศลักษณ์พักบอลได้แต่ยังหาเพื่อนไม่ได้ลองส่องด้วยขวาลูกนี้ปฏิวัติปัดออกไปยังได้เตะมุม
ได้ยิงเนี่ยเยอะมากครับ จังหวะนี้นี่เกี่ยวเข้าขวาแล้วซัดเลยครับ ปฏิวัติยังเอาอยู่ครับ
กำลังจะครบ5นาทีช่วงทดเวลานะครับหยอดมาใหม่ขึ้นด้านซ้ายจักรพันธ์ เข้าขวาเปิดมาไปติดแล้วก็ดูครับบอลออกหลังจังหวะมันไม่เป็นใจวันนี้
ทดเวลาครบ5นาทีแล้วด้วยครับก็คงจะไม่มีปาฏิหาริย์ใดๆแล้วล่ะครับ
ครับ
แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมเลยนะครับเป็นสมุทรปราการครับที่บุกมาชนะได้3-1นะครับ